ยเจ้านี่มันร้ายกาจมากเลยอะมันปล่อยพลังได้ด้วยทุกคน
เสร็จ เราเสร็จแล้ว
ว่าแล้วหน้ามันจะทำอะไรล่ะเนี่ย
เงือ
เอ้ามันส่งหัวไดโนเสาร์มาเหรอ
อย่าทำเป็นได้ใจให้มันมากนักนะ
โอ้โหโดเรมอนใช้ไปสายแปลงร่างคุณครับเป็นใส่ชุดเกราะอะสุดยอดเลย
เอาอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
นัชชามาแล้วค่ะ
คิดว่าจะหนีพวกข้าพ้นเหรอ เจ้าพวกไดโนเสาร
โอ้โห
์
นี่มันเจ้าไซเรนเฮดหัวแพ็กแมนนี่นะกำลังไล่กินไดโนเสาร์ทีเร็กซ์เรา
จะหนีไปไหน มาให้จับกินซะดีๆ
ไดโนเสาร์เราจะหนีทันไหมเนี่ย
คิดว่าจะหนีพวกข้าพ้นเหรอ เจ้าพวกไดโนเสาร์
แย่แล้วอ่ะไดโนเสาร์เราถูกมันยิงล้มลงแล้วทุกคน
เราเสร็จแล้ว
ไม่ทันแล้วมันกินไปแล้ว
อร่อยงำงำงำ
โอ้โหขนาดแม้กระทั่งทีเล็กมันยังจับกินได้อย่างง่ายเลยอะฝูงไดโนเสาร์รีบวิ่งอย่างด่วนเลยนะ
จะหนีไปไหน มาให้จับกินซะดีๆ
โอ้ยเจ้านี่มันร้ายกาจมากเลยอะมันปล่อยพลังได้ด้วยทุกคน
เสร็จ เราเสร็จแล้ว
ว่าแล้วอ่ะโดนจับกินอีกหนึ่งตัวแล้วทุกคน
อร่อยงำงำงำ
ไม่ไหวแล้วล่ะ ต้องขอกำลังเสริมมาช่วยแล้ว ว้าวหุ่นยนต์โกโกวามาช่วยเราแล้ว จัดการมันเลยอย่างนั้นหุ่นยนต์โกโกวา
ฮ่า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 
โอ้โหพวกมันเพียบเลยนะ สุดยอด
โอ้
นี่ยิง headshot เลยเหรอเนี่ย สุดยอดเลยหุ่นยนต์โกโกวายิงหัวมันหลุดหมดเลยอ่ะสุดยอด
หน่อยนะแก ทำลูกน้องข้า
หัวหน้ามันเหรอเนี่ย
เจอพลังข้าหน่อย
มันจะทำอะไรทุกคนมันกำลังจะทำอะไร
ฮ่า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 
เจ้าหัวหน้ามันจะทำอะไรล่ะเนี่ย
เอ อ
เอ้ามันส่งหัวไดโนเสาร์มาเหรอ
อย่าทำเป็นได้ใจให้มันมากนักนะ
ดูสิมีหัวไดโนเสาร์กันหมดเลย
คิดว่าข้าจะกลัวหุ่นยนต์โกโกวากระจอกกระจอกหรือไง
ระวังตัวด้วยนะหุ่นยนต์โกโกวา
ไม่เจ็บไม่คัน
เจ้าพวกนี้ มันมีพลังของไดโนเสาร์อยู่นะ
เจอพลังข้าหน่อย ฮ่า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  กระจอกจริงๆหุ่นยนต์โกโก้วา
ไม่นะ หุ่นยนต์โกโกวาเราแพ้ซะแล้วอะ
ก็นึกว่าจะเก่งกว่านี้ นะ
ไม่ไหวแล้วล่ะขอกำลังเสริมช่วยหุ่นยนต์โกโกวาหน่อยทุกคน ว้าวคุณฮักมาช่วยเราแล้ว โอ้โหโดเรมอนใช้ไปฉายแปลงร่างคุณฮักเป็นใส่ชุดเกราะอะสุดยอดเลย ฝากจัดการด้วยคุณฮัก
มาเลยฮักตัวเขียว เจอ นี่หน่อยเป็นไง ไม่นะ
สุดยอดคุณฮักไม่เป็นไรเลยลุยเลย
อี อู อะอา
ฮ่าฮ่าฮ่ากระจอกจริงๆเลยเจ้าไซเรนเฮดหัวไดโนเสาร์
หน่อยนะแก
ลุยเลยคุณฮัก
กลับไปคุยกับลากมะม่วงซะ
ฮ่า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 
ไม่นะ อีอะอูอะ ฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวจะมาแก้แค้นใหม่
ใครกันแน่จะไปคุยกับรากมะม่วง
อย่าทำเป็นได้ใจ ให้มันมากนักนะ
เดี๋ยวก็รู้
โอ้ยมึนมึนมึน
จังหวะนี่แหละคุณฮักมันกำลังเหมือนลุยเลย
เจอ นี่หน่อย อะไรอะไร เกิดอะไรขึ้น อี
แกเสร็จแน่
อะ อูอะ ไม่เอาไม่เอาอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้
สุดยอดไปเลยเมื่อกี้เห็นไหมเห็นไหมทุกคนคุณฮักชาร์จพลังต่อยเลยนะ
ไป ละ อู้ หน่อยนะแก อะไรอะไร เกิดอะไรขึ้น ไม่เอาไม่เอาอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้
ฮ่าฮ่าฮ่าหัวหน้ามันโดนคุณฮักจัดการแล้วโดนเหยียบจมดินแบนแต่ละแต่แต่เลยในที่สุดเราก็ช่วยไดโนเสาร์ได้อย่างปลอดภัยแล้วนะคุณฮักก็พาไดโนเสาร์กลับสู่จูราสสิกปาร์คได้สำเร็จขอบคุณมากเลยนะคุณฮัก
พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องของเรา จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆในการช่วยไดโนเสาร์ของเราต่อไป บ๊ายบาย